มานี่มานี่ถ่ายทางนี้ วันนี้ก็ได้ พระครูใบดีกามหาทองคืน สุทธปัญโย แล้วก็พระครูปุญญนิธิธรรม พระครูมานี่มา พระครูปุญญนิธิธรรม เจ้าวาดวัดทับรัง แล้วก็หลวงพี่เทียมทิวังกโร แล้วก็พระสาโรจน์สาโรจโน วัดหนองฟาน แล้วก็โยมสากลชอบเกลือได้มาทัศนศึกษา ที่ อุทยาน
แค่นี้พอแล้ว
พระอะไรฮะ อุทยานอะไร
อุทยาน
คลังนอก
มรดกโลก
อุทยานมรดกโลกมรดกโลก คลังนอกไม่ใช่เขาใช่ไหม
แต่มันมีเขาด้วย
<laughs> ไม่มีเขานี่ไม่ได้คลังใช่ไหม อ่ะ โอ้ก็มีเนื้อที่ กว้างใหญ่อยู่ที่อำเภอศรีเทพ อยู่ที่อำเภอศรีเทพ อำเภอศรีเทพนั่นนี่เนาะ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์อันนี้ก็เป็น โบราณสถานเขาเรียกว่าโบราณสถานเนาะ บริเวณพื้นที่โดยรอบก็อยู่ประมาณถึง100ไร่ไหมยงกล เนื้อที่ถึง100ไร่ไหม70ไร่พอไหม
นั่นแหละที่50 60ไร่
โอ้สุดดุนเลย
เพราะว่ามันไอ้ดูไอ้นั่นมันตกสองอันสามอัน
พระครูบอกว่ามันประมาณ50ไร่ ประมาณ50ไร่ หนองฟานก็40ไร่ วัดหนองฟาน40ไร่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินชมรอบๆอยู่วันนี้ก็วันที่31วันนี้ก็วันที่31เดือนตุลาคม2566เวลาขณะนี้ก็ประมาณ 10:20 น.กำลังเดินชมโบราณสถาน ของเก่าของแก่ ตั้งแต่สมัย ยุคธราวดี อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น โบราณสถาน เป็นมณฑปเนาะ เป็นมณฑปเจดีย์ แล้วก็มีเจดีย์เล็กอยู่ด้านหน้าอีกทั้งสี่ทิศเลย โยมมาทำพิธีอะไรจ้า
จะมาตามคำฝันจ้ะ
มาในขวาตามฝันเนาะจ้าเนาะ
จ้ะ
วันนี้ฝันว่ายังไงจ้าเดี๋ยวจะทายให้จะบอกให้
ฝันว่าเจ้าพ่อเขาไปขอกินข้าวโพงงา
ฝัน โอ้จ้า
มาให้ทหารว่างั้นเลยมา
จ้า เจ้าพ่อ
จ้ะเจ้าเมืองนี่แหละจ้ะ
ไปเข้าความฝัน เจ้าเมือง แล้วก็มาให้เส้นสวงตรงนี้
จ้ะ
มีพวกอาหารหวานของหวาน
จ้ะ
จ้าจ้า
แกว่าอยาก ทานใน รับอยากรับข้าวโป่งงาแต่ข้าวโป่งน้ำอ้อย
โอ้จะของโบราณของพื้นที่คนจะคนเก่าคนแก่เนาะ
น้ำยา จ้ะ
สมัยปู่ยังกษายาสังกะสีด้านหิวท่านอยากก็มารับอาหารหวานข้าวเนาะ
จ้ะ
จะได้ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
จ้ะ
แล้วได้โชคหรือยัง
ยังเลยอาจารย์ก็ให้หนูเบิ้งเนี่ย
<laughs> อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วว่าอาจารย์ก็จะมาขอโยมนี่เลย
ต้อง
ฝันท่านว่าไงล่ะ
นะ
ฝันแล้วท่านว่ายังไงล่ะปู่
ไม่ได้ว่าอะไรแล้วครับแกบอกให้เอาไข่100 ใบมาให้
เอาดีละ
จ้ะแกบอกจะมาให้ตำแหน่งทหารแกว่างี้
ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้ จ้าให้ทหารเนาะ
จ้ะ
อายุสุขังพลังจ้า มาจากไหนจ้า
มาจากตรงบ่อหลังนี่แหละค่ะ
นี่ใกล้ๆไกลกี่กิโลจากกี่กิโล
จ้ะใกล้ๆ กี่กิโล
ประมาณ20 โล
อ๋อประมาณ20 โลโอ้เนาะนี่แสดงว่าเป็นค่ายทหารการเก่าเนาะ โอ้
อันที่จริงหนูฝันว่าหนูจะเข้าไปนู่นไป
ท่านบอกชื่อไหมเราชื่ออะไร ไม่ได้บอก
แกก็บอกกับเจ้าเมืองอะค่ะ
เจ้าเมืองเนี่ยเจ้าเมืองศรีเทพนี่
เพราะว่า ตอนหนูเป็นเด็กๆอะหนูเคยรอดตาย
อืม
หนูเคยตายมาแล้วค่ะตายมา 3 วันแล้วพอ
จ้า อืม
ไปดูดวงตรงไหนก็ไม่รู้แล้วก็เขาบอกให้นำมาปางนู้นนะคะปางข้างในอะ
จ้า โอ้ปางข้างในจ้า
ตอนนั้นตอน8 ขวบ
เป็นอะไรโยมเป็นอะไรรอดตายด้วยสาเหตุอะไร
ก็เป็นไข้นี่แหละค่ะพอเป็นไข้ก็เสียชีวิต
ป่วย โอ้เป็นไข้ อืม
คราวนี้ก็คือไม่เน่าไม่เปื่อยไง
โอ้
ก็เลยไปดูดวงเขาให้เขาบอกว่าเจ้าเมืองเขาให้ไป
อ่า
ก็เลยตั้งขันห้าขันแปดแล้วพ่อแม่ก็หามมาเนาะ
อืม
มาตั้งคราวนี้ก็เลย
ฟื้นขึ้นมา
ฟื้นขึ้นมาพอมาถึงปางสีเทพอะลุกได้เลย
โอ้ นะจ้าโอ้นั่นเนี่ยปาฏิหาริย์แล้วเนี่ย
แต่ตั้งตอนนั้นหนูก็ทำมาตลอด
จ้าจ้าดีแล้วจ้าจ้า เพิ่มบุญหนุนนำให้ท่านนะ
จ้ะ
มีโชคมีชัยเนาะจ้าเริญพรจ้า
จ้ะ
โยมชื่ออะไรจ้าโยมชื่ออะไร
หนูชื่อปิยวันค่ะ
นามสกุลจ้า
ทับคุณทศค่ะ
ทับขุนทดเนาะ
ค่ะ
มาจากคนโคราชบ้านเองใช่ไหม
จ้ะแฟนเป็นคนโคราชค่ะคนด่านขุนทด
นานแหละตา จ้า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 
ติดหลวงปู่คูณนั่นแหละ
จ้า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 ดีแล้วบุญบารมีคุ้มครอง
จ้ะจ้ะ
ทุ หลวงพ่อครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อเทียม หลวงพ่อเทียมจะเดินไปไหนทำไมเร็วจังเลยไม่ได้จับภาพเลย หลวงพ่อเทียมนับดูที่ว่ากี่ องค์สถูปองค์ โบราณสถานนี่กว้างกี่เมตรยาวกี่เมตรสูงกี่เมตร วัดให้ด้วยครับจะได้ลงรายละเอียด หลวงพ่อเทียมครับหลวงพ่อเทียม อันนี้หลวงพ่อครูใบดีกาบาต้องคืนกำลังเดินตามมานะครับ อันนี้ก็ถ่ายจากทางด้านทิศ เหนือไปทางทิศใต้ ที่บริเวณด้านนี้ก็เป็นที่อยู่ของประชาชนญาติโยม มาปลูกบ้านปลูกเรือนทำมาค้าขาย นะครับปลูกบ้านปลูกเรือนทำมาค้าขาย พระสงฆ์องค์เณรท่านก็ทราบข่าวท่านก็มานะครับเพราะว่าเป็น อุทยานของโลกแล้วช่วยกันดูแลรักษา โบราณสถานของเก่านะครับ เฉพาะเดินออกกำลังกายแถวนี้ก็3 รอบก็ ความดันเบาหวานก็หายแล้วนะครับ รูปไหนเป็นความดันความเบาหวานก็เดินสัก3 รอบนะครับ
เขาคอขายคอดิ
ใครเป็นโรคไขข้อก็ หายป่วยนะครับ
ครับ
ฮะ
ไขข้อเจ็บยิ่งกว่าเก่า
พระครูบอกว่าใครเป็นโรคไขข้อเบาหวานความดันนะครับเดินรอบสถูป เดินรอบโบราณสถานสีที่เขาข้างนอกนี่นะครับ3 รอบก็หายเลยนะครับหายเจ็บหายป่วยครับ อนุโมทนาสาธุครับ